นี่เลยครับผมเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ มาจากปากเซ ประเทศลาวครับวิ่งมารับส่งผู้โดยสารที่อุบลราชธานีนะครับ สวัสดีครับผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ บริเวณนี้คืออาคาร สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานี หรือบขส.อุบลนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูภายในบริเวณอาคาร และชานชาลาของรถโดยสารประจำทางที่บขส.อุบลนะครับ ดูจากปริมาณที่รถมาจอดอยู่หน้าตัวอาคารนี้ มีปริมาณรถมาส่ง มารอรับญาติพี่น้องเยอะแยะมากเลยครับ น่าจะมีความคึกคัก อยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ ที่บขส.อุบล เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในอาคารกันครับ ไปดูภายในอาคารแล้วก็ดูที่ชานชาลาของรถจอดเทียบ รับส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาถึงภายในตัวอาคารนะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายตั๋วเคาน์เตอร์หลายบริษัทเลยครับ นู่นประหยัดทัวร์ โชคล้ำเลิศทัวร์เชิดชัยทัวร์ ตรงนี้ก็มีของบริษัทขนส่งครับ แล้วเราเดินออกไปดูบริเวณชานชาลานะครับ โอ้มีรถมาจอดรอรับส่งผู้โดยสารแล้วครับเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็น คันนี้เป็นอุบลกรุงเทพครับรถม.4 ขอไข่สาย 25-22 รถ2ชั้นครับม.4 ขอไข่ ส่วน คันนี้เป็นสาย833ม.1 ขอไข่เป็นรถ ของถิ่นของภาคอีสานนะครับ VIP ด้วยครับ VIP 32 ที่นั่งอุบลหนองคาย สงวนชัยแอร์ จอดรอรับส่งผู้โดยสารอยู่ครับ ส่วนคันนี้อยู่ที่ชานชาลาที่ 7 ก็เป็นรถท้องถิ่นในภาคอีสานครับรถป.1 สาย 268 อุบลขอนแก่นอุดรธานี อุบลขอนแก่นอุดร สงวนชัยแอร์ บขส.อุบลนี่ถือว่าเป็นบขส.ใหญ่อีกบขส.หนึ่งนะครับ อยู่ในอีสานใต้ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูอีกครับ มีรถในตำนานด้วยครับนู่นครับรถบัสฟ้า มีผู้โดยสารมีรถตู้นะครับ รถตู้อุบลอำนาจสาย22เนี่ยครับรถบัสในตำนานครับ สาย511อุบลกันทรลักษ์ กันทรลักษ์นี่คืออำเภอหนึ่งในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดศรีสะเกษกับอุบลเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกันนะครับ นี่ก็เป็นรถตู้ อุบลเดชอุดม อุบลนาสวงเดชอุดม อุบลเดชอุดมบุญทลิก นี่เป็นบัสแดง สาย4390อุบลเดชอุดมน้ำยืนครับ นี่ก็อุบลเดชอุดมทุ่งศรีอุดมน้ำขุ่นน้ำยืน มีผู้โดยสาร มารอโดยสารกับระบบขนส่งด้วย รถประจำทางสาธารณะเยอะอยู่นะครับวันนี้ ที่บขส.อุบล เดี๋ยวเรามาดูชานชาลาฝั่งนี้มั่งครับ ชานชาลาฝั่งนี้เป็น อุบลโขงเจียมช่องเม็ก เป็นรถตู้ นี่ก็เป็นรถบัส อุบลตะการโขงเจียมครับ คันนี้ไปตะการพืชผลเขมราชครับ เนี่ยก็อุบลช่องเม็ก ไปด่านชายแดนช่องเม็กนะครับสำหรับรถ มินิบัสคันนี้ นี่คันครับรถตู้อุบลช่องเม็ก อุบลช่องเม็ก อ๋อวิ่งเข้ามาส่งผู้โดยสารอีกคันครับผมเป็น อุดรอุบลครับสาย235โน่นรถตู้ ศรีสะเกษอุบล นี่ครับรถตู้ศรีสะเกษอุบลครับ สำหรับ รถ มินิบัสคันนี้เป็น อุบลมหาชนะชัยนะครับ21ที่นั่ง มหาชนะชัยนี่ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดยโสธรนะครับ ออกเดินทางได้ครับ235อุบลอุดรธานีครับ มีรถคันสวยรถเดินทางระยะไกลมาอีกคันครับผมเป็นสายอุบลขอนแก่นเชียงใหม่นะครับ สีสวยงามเลยครับ เป็นรถม.4 ขอไข่พิเศษนะครับ เดินทางจากอุบลยโสร้อยเอ็ดสารคามพิษณุโลกอุตรดิตถ์ลำปาง เป็นม.4 ขอไข่พิเศษนะครับสาย874เดินทางจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปยังภาคเหนือเลยครับสำหรับรถ สาย874นี่เลยครับผมเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ มาจากปากเซ ประเทศลาวครับวิ่งมา รับส่งผู้โดยสารที่อุบลราชธานีนะครับ ปากเซอุบล วิ่งข้ามแม่น้ำโขงมายัง ด่านชายแดนช่องเม็กนะครับ ตอนนี้จอดในชานชาลา รอเวลาจะเดินทาง รับส่งผู้โดยสารไปยังปากเซครับเห็นมี นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งมาทำ หนังสือเดินทางอยู่นะครับ สวยงามเลยครับ พวงมาลัยซ้ายนะครับพวงมาลัยซ้าย ของรถโดยสารระหว่างประเทศ เพื่อนบ้านเรานี่เองครับ มีเข้ามาส่งผู้โดยสารอีกคันครับผม ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยครับ กับชินเกียรติโคราช ภูเก็ตโคราชอุบลครับ มาไกลแล้วครับมาจาก เมืองท่องเที่ยว ระดับโลกมาถึงชายแดนภาคอีสานครับ มาถึงบขส.อุบลเป็นที่เรียบร้อยครับ กับชินเกียรติโคราชรถม.4 พิเศษนะครับ รถสาย25ม.4 พิเศษครับผมอุบลราชธานีกรุงเทพ สหพันธ์101รถพิเศษครับผม VIP อย่างสวยงามนะครับ นี่ครับชั้นล่าง VIP ครับผม พรีเมียมกับสาย25มาจอดรอรับส่งผู้โดยสารที่ชานชาลาของบขส.อุบลนะครับสำหรับสาย25อุบล101กรุงเทพ บริเวณนี้เป็นลานจอดรถด้านหลังบขส.อุบลนะครับ มีรถมาจอดรอที่จะ รับส่งผู้โดยสารเดินทางนะครับมีจอดอยู่หลายคันนะครับเราไปดูว่ามีรถสไตล์ไหนบ้างครับโอ้คันนี้สวยงามมากเลยครับสแกเนีย รถม.4 ขอไข่ครับสาย25 อุบลกรุงเทพ ส่วนคันนี้ก็เป็นรถม.4 ขอไข่พิเศษนะครับม.4 ขอไข่พิเศษ กรุงเทพอุบลแสงสุวรรณแอร์ ส่วนคันนี้ก็เป็นรถร่วมบขส.กรุงเทพอุบล กรุงเทพเสรภูมิอุบลม.1 ขอไข่สาย 25 นะครับ มีแต่รถคันใหญ่ๆสวยๆกันเลยครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ เป็นรถม.1 ขอไข่ อุบลราชธานีปากเซครับ แต่คันนี้ เป็นพวงมาลัยขวานะครับเป็นของบริษัทขนส่ง 999 รถโดยสารระหว่างประเทศ ส่วนคันนี้น่าจะเป็นรถเสริมครับ รถเสริม คันนี้ก็น่าจะเป็นรถเสริมครับ คันนี้ก็กรุงเทพยโสอุบลครับ อันนี้เป็นรถท้องถิ่นครับรถท้องถิ่น อุบลไปอำเภอตะการไปอำเภอโขงเจียมครับ ส่วนคันนี้รถร่วมบขส.กรุงเทพอุบลม.1 ขอไข่ โซนนี้ก็จะเป็นรถเสริมครับรถเสริมช่วยการเดินทาง สวยงามครับ นี่คันนี้สวยเลยครับ เป็นกรุงเทพสุวรรณภูมิมหาชนะชัยอุบล สาย 931 ม.4 ขอไข่